สำหรับอีกหนึ่งแปลงนะครับผมดินดำนะครับ แปลงนี้ติดถนนลาดยางด้วยนะครับ เป็นถนนเส้นในหมู่บ้านนะครับผมซึ่งอยู่ใกล้กับแยกวัดหนองยายบัวเนี่ยประมาณราวๆกิโลกว่าๆหน่อยหนึ่งนะครับผมขึ้นอยู่กับตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับหนึ่งไร่สามงานนี้นะครับผมราคาครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับผมตอนนี้ได้ยื่นเรื่องแบ่งโฉนดแล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับจะเป็นตัวหมุดแนวเขตนะครับผมอ่าตัวนี้เลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ครับความลึกอยู่ราวๆประมาณ แปดสิบห้า เมตรนะครับไปจนถึงตรงแนวต้นสักตรงด้านนู้นนะครับผมความกว้างของแปลงนี้อยู่ที่ สามสิบสอง เมตรครับนี่เลยอ่าติดถนนลาดยางแบบนี้แหละครับทางด้านนู้นก็เพื่อนบ้านนะครับฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะครับอันนี้มีไฟฟ้าไฟทางอยู่ด้วยนะครับฝั่งตรงข้ามแต่เดี๋ยวจะขยายเขตนะครับทั้งน้ำประปาและไฟฟ้าข้ามมายังฝั่งนี้นะครับแปลงนี้จะพร้อมล้อมรั้วด้วยนะครับผมเรื่องของเขตชุมชนเนี่ยสบายใจได้หายห่วงครับตรงออกไปเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาปุ๊บก็จะออกไปตรงแถวแถวรีสอร์ทอาทิตย์ไทยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับแปลงนี้ครับ ราคาหนึ่งไร่สามงาน เจ็ดแสนเก้าหมื่น เท่านั้นตกเฉลี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณ สี่แสน กว่าๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับโฉนดตอนนี้นะครับก็พร้อมโอนนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับอาจจะต่ำกว่าถนนนะครับอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่มาอยู่เนี่ยอยากจะขุดบ่อนะครับแล้วก็ดินขึ้นมาถมในส่วนที่อยากจะปลูกสร้างบ้านก็ได้เลยนะครับผมอ่ะเรื่องของกรุงเทพระยะทางห่างนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับผมถ้าเกิดว่าห่างจากตัวตลาดโพธารามนะครับก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรครับแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับผมโรงเรียนวัดหนองกวางนะครับก็อยู่ราวๆประมาณกิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับผมเนี่ยดูดิสงสัยมาหมุนคออยู่ซ้ายขวาซ้ายขวาสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับที่ดินแปลงนี้โทรหาผมณัชนนท์ครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีครับผมนี่เลยดินดำๆนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้แปลงเล็กๆลงมาหน่อยนะครับหนึ่งไร่ครึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือทางด้านนู้นนะครับผมราคาแค่ หกแสนแปดหมื่น เท่านั้นใกล้กับบ้านคนด้วย ผมณัชนนท์ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย